วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับนี่คือลังอุลตร้าแมนหลายคนบอกว่าเฮ้ยโฟฟันขายของหรือเปล่าไม่ได้ขายของ
อะไรฮะ
วันนี้เราจะมารีวิวและบอกต่อว่าของชิ้นไหนมันดีกว่ากัน
อ่ะครับผม
และผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าซื้อเซ็ตพร้อมกันครบ3ชิ้นเนี่ย
อะไรอ่ะ
ก็จะได้ผ้าคลุมอุลตร้าแมนด้วย
โอ้โหย
นะครับผมบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอน
มีของแถม
มีของแถมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการรีวิวกันดีกว่า
เออ
ตัวแรกเลยก็คือตัวของ Ultra Entry Set Ultraman Zero ผมบอกเลยว่ารูปร่างกล่องดูสวยงามว่าง่ายคือเงางามเหลือเกิน
ครับผม ครับผม
อันนี้ผมบอกว่าผมไม่ได้อวยนะทุกคนนะ
เออครับ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการแกะกล่องนะครับแกะง่ายมากเดี๋ยวนี้นะฮะก็แค่เป็นสติกเกอร์แผ่นใสนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะครับ
เออยังไง เออฮะ
แกะมาปุ๊บแบบนี้ออกมาเป็นกล่องแบบนี้เดี๋ยวให้ดูฮะ ปุ๊บเป็นกล่องพลาสติกแบบนี้นะฮะ
เออหูครับ
ออกมาเป็นแบบนี้มี soft อันนึงแล้วก็แว่นตา
โอ้โห
Zero Eye นะครับเป็นครบเซตของมันเลย
ครับผม เออฮะ
นะครับผมบอกเลยว่าดูดีกว่า soft ทั่วไป
เออฮะ
นะครับเพราะว่าเงาของเขาเนี่ยจะสีมันจะด่างนิดหนึ่ง
โอ้โห
soft ทั่วไปจะสีแบบสว่างจ้าแต่ว่านี่คือลง
ครับผม
detail รายละเอียดให้มันสมจริงขึ้น
ครับผม
นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งคุณแจ๊คนะยังไงฮะ
อีกด้านหนึ่งฮะนี่ฮะเขาเรียกว่า Zero Eye นี่มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็มาอยู่ในเซตนี้ด้วยฮะรูปร่างรูปทรงเห็นไหมฮะสวยงามเลยนะ
ครับ คล้ายๆมินิ DX
เออใช่ฮะเอามาใส่ได้นะเฮ้ยได้อยู่นะ
สามารถใส่ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะฮะดูฮะ
อันนี้ขนาดคุณแจ๊เนี่ยหน้าใหญ่มากๆนะ
ใช่ฮะ
ใส่ได้ด้วย
ยังขนาดนี้ทุกคนเห็นหน้าสวยเข้ากันหน้าคุณแจ๊สเป็นอย่างดีเลยฮะ
หน้าใหญ่หน้าทน
ใช่
หน้าด้านด้วย
มึงกันหน้าด้าน
<laughs> อ่ะสองเซตนี้นะครับอันนี้ผมขอบอกราคาหน่อยละกัน
อ่ะยังไงฮะ
สองอันนี้หลายคนบอกพี่มันต้องราคาเป็นพันแน่นอนเลยแต่ว่าคิดแอนขายลดราคาเหลือ
โอ้โหครับ
660 บาทเท่านั้น
โอ้โห
นะครับสองเซตนี้นะครับ
ราคาหลักร้อย
หลักร้อย
โอ้โห
660 บาทเท่านั้น
โอ้โหโคตรสวยเลย
นะครับขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าซีโร่ล้วนๆเลย
เออยังไงฮะ
นะครับต่อมาคือแว่นตา
โอ้โห
ซีโร่ไอหรือว่าตัวของนี่ฮะชาวอุลตร้านาลิกิริอุลตร้าซีโร่ไอ
เออ เออครับผม
นะครับผมบอกเลยว่าอันนี้มีเสียง
เออครับ
เมื่อกี้ไม่มีเสียงแต่ว่าอันนี้มีเสียงแล้วก็รูปร่างดูใหญ่กว่าเดิม
ครับ เออ
ลองดูซิว่าถ้าเกิดผมแกะออกมาเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหน
เออคือ
นะครับ
เอาดีๆนะ
ผมขออนุญาตแกะนะครับให้มันเรียบง่ายพอรอบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเห็นชัดแน่นอนซูมภาพมาชัดแน่นอนแกะออกมาโอ้ยมีกล่องอีกด้านนึงด้วยนะ
ดีๆ ใจดีๆใจดีๆเออ อ่าครับ
ปึ๊บปึ๊บแกะง่าย
โอ้โห
มาแล้ว
โอ้โหสวยมาก
นะครับมาแล้วสวยงามมาก
ขนาดเห็นอยู่ในกล่องเนี่ยโอ้โหสวยงามจริง
และเขาเนี่ยไม่ใช่แบบว่าแกะออกมาดื้อๆเลยนะแบบ
ๆเออ
ออกมาดื้อมีพลาสติกอีกชั้นหนึ่งครอบมาด้วย
โอ้โห โอ้โห
นะครับโอ้โหใส่ใจรายละเอียดเหลือเกินนะครับผมขออนุญาตแกะออกมานะครับมาแบบนี้
หนาแน่นมาก ใช่
นี่ฮะ แว่นตา Zero Eye
ครับผม
นะครับผมไม่รู้ว่ามีกี่เสียงนะแต่ให้มาดูพร้อมกัน
เออ ครับ
ตรงนี้จะมีที่คั่นถ่าน
ครับผม
ผมกดอะไรไม่ได้ตรงนี้มีที่กดด้วยแต่ว่ากดไม่ได้เพราะว่ามันติดที่คั่นถ่านอยู่
อ่า ทำไมอ่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
โอ้โห
น่าจะใช้ถ่านกระดุมนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขออนุญาตกดให้ดูก่อนว่ามันมีทั้งหมดกี่เสียง
ใช่ครับผม ครับ โอ้โห
อันนี้คือเสียงเริ่มต้นเลยผมแกะตัวที่คั่นถ่านออกมาปุ๊บมีเสียงฟิง
เออ ครับผม
ยาวๆเสียงหนึ่ง
ครับ
นะครับอ่ะต่อมาครับ เป็นเสียงที่ซีโร่เนี่ยน่าจะทำการปล่อยแสง
ครับผม
นะครับ โอ้โหอันนี้น่าจะทำการต่อสู้อะไรสักอย่างนึงกับเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด
อ่า ครับผม
โอ้โหอันนี้ก็อีกเสียงนะ
ครับผม
อันนี้โดนไป3เสียงแล้วนะทุกคนนะ
โอ้โหครับผม
คุณจานะเอาอีกเสียงหนึ่ง
อ่าฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ทุกคนนะ
โอ้โห
เอ้ยยังมีอีกปะเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
ทุกคนนะ มีปะเนี่ย อ๋อมีทั้งหมด5เสียงมา
ห้าเสียงห้าเสียง
5เสียงนะ
ห้าเสียงรันละรันละเออ
อันนี้คือ5เสียง
ครับผม
คุ้มแล้วนะเอาจริง
เออ นั่นนั่น
ผมนึกว่า DX นะเขาบอกว่ามีกลุ่มปุ่มกดปุ่มค้างมันจะมีอีกเสียงโหมดหนึ่งไหมหรือไง
อ่ะลองดูเลย
เอานะ ทุก
อืม แปลงร่างนะ โอ้ โอ้โหโอ้โห
จะอู้หลายรอบเลยกันนะมัน
มันเสียงมันยาวอ่ะ
เสียงมันยาวมากๆทุกคนนะ
โอ้โห
อ๋อก็คือรันมา5เสียงแต่ว่าถ้าเกิดปุ่มค้างเนี่ยก็จะเป็นการแปลงร่างเฮ้ย
อ๋อปั๊ม เออครับ
เฮ้ย อุลตร้าแมนซีโร่
เฮ้ยไหนแล้ว
ประมาณนี้เลย
ไอ้โหมดปืนอ่ะโหมดปืนอ่ะ
มีโหมดปืนด้วยเหรอ
อ่ะลองดูดิว่ามันต้องแบบมีโหมดปืนเนี่ยคุณมอส
อ๋อนี่โหมดปืนเปล่า
เออโหมดปืนนะ
มาพับแบบนี้
ใช่ฮะ
แล้วกดตรงไหนฮะ
ก็น่าจะกดตรงปุ่มเนี้ยยิงได้ป่ะดูดิ
กดยิงฮะ เอ้ยยิงว่ะ
เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ่ะฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้ฮะ
เฮ้ย
ดูตามกล้องนะครับ คือปืนเนี่ยจะอยู่ตรงด้านนี้
เออใช่ใช่
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ากดปุ่มธรรมดาเนี่ยตรงนี้กดไม่ได้แล้วเพราะว่า
อ่าครับผม
มันเป็นมันพับมาปุ๊บตรงนี้ก็จะกดไม่ได้
ใช่ใช่
จะกดได้แค่ส่วนของปืนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นอย่างเงี้ย
ใช่
ตรงปืนก็จะกดไม่ได้
อ่าครับผม
นะครับอ่ะรู้ไว้แค่นี้
ครับผม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักน่าชัง
ครับผม
นะครับคุณใจครับตัวนี้เนี่ยปกติเนี่ยราคาเป็นพันนะ
จริงเหรอ
แต่ว่าลดไง
โอ้
เพราะ DX ธรรมดามันเป็นพันอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ลดนะครับเหลือ899
โห ครับ
บาทเท่านั้น
โอ้โห
นะครับ
ดูรูปทรงดูรูปทรงก่อน
ลูกทรงนี่เอาจริงนะนึกว่า DX
ใช่มันสวยขนาดนี้แล้วว่ามีสองโหมดอ่ะ
มี2โหมดและอุลตร้าแมนซีโร่นี่เขาดังด้วย
ใช่
ว่าง่ายคือไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยเนี่ยก็ถือว่าเฮ้ยไม่เชย
ใช่ครับผม
นะครับอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยจริงๆ
โอ้โหครับ
สำหรับอุลตร้าแมนซีโร่อ่ะ
โอ้โห
ตัวต่อมา น่าจะเป็นรุ่นน้องนะครับในยุค
ครับผม
New Gen
ครับ
ก็คืออุลตร้าแมน X แต่ไม่ใช่อุลตร้าแมน X ร่างธรรมดา
ร่างอะไรเนี่ย
เป็นร่างอุลตร้าแมน X โกโมราอาร์เมอร์
ใส่ เขาเรียกว่าใส่ชุดโกโมล่าเลยนะ
แล้วอันนี้เนี่ยก็คือแถมที่แปลงร่างด้วยคล้ายๆกับซีโร่ไอเมื่อกี้ที่มี soft แล้วก็มีซีโร่ไอแต่วันนี้ก็มี
โอ้ย ใช่ครับ
soft เสร็จปุ๊บเนี่ยมี X Divisor ด้วย
อ่าครับผม
นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเฮ้ยมันจะมีลูกเล่นอะไรบ้าง
อ่าครับ
นะครับผมขออนุญาตแกะนะครับแกะง่ายมากแกะมาปรับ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 มาแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะอุลตร้าแมน
เออครับผม
X โกโมราอาร์เมอร์นะครับแล้วก็ที่แปลงร่างของเขาผมขออนุญาตแกะนะครับผมบอกเลยว่าผมชอบมากเลยนะมันอาจจะดูดีกว่า
เออครับ ครับ
soft ทั่วไปนะเพราะว่ารายละเอียดเอ่ยแล้วก็รูปร่างหน้าตาเอ่ยค่อนข้างจะดูดีพอสมควร
อ่าครับ
นะครับแล้วก็จะมีตัวของ X Divisor ตัวนี้ด้วย
แล้วก็เป็นแบบเหมือนกับอันมินิ
อันมินิ
อ่าครับผม
นะครับผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ย เอาว่าง่ายคือถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยผู้ปกครองบอกถ้าเกิดเล่นใหญ่ไปมันคงจะราคาแพง
อ่าใช่
อันนี้ก็สามารถเล่นได้นี่ฮะแหวกมาได้เหมือนในหนังเลยเมื่อเราดูอุลตร้าแมน
เออ ใช่
X เสร็จแล้วปุ๊บเอามาแปลงร่างกดไดจิอยู่ใน
โอ้โห
แปลงร่างกับอุลตร้าแมน X แหวกข้างนี้ ให้มันเหมือนในหนัง
เออ ใช่
แล้วอุลตร้าแมน X ไม่ใช่ร่างธรรมดาด้วยเป็นร่างโกโมราอาร์เมอร์เป็นร่างที่ไดจิเนี่ยค่อนข้างรักมากเลย
ร่างอะไรอ่ะ เออ ใช่ครับผม
นะก่อนที่จะเป็นอีวิล
เอออีวิวอะไร อันนั้นมันไรเดอร์แล้ว นี่มันอุลตร้าแมนเอ็กซ์เนอร์
ไดจินี่เขาชอบโกโมล่ามากเห็นนะแล้วก็เป็นตัวอักษร
ครับผม
X แบบนี้ด้วยแล้วอุลตร้าแมน X เนี่ยผมบอกเลยว่าหน้าตาเขาสวยมากมีซาเบลด้วยนะเป็นอุลตร้าแมนแห่งเทคโนโลยี
อ่าดูดิ <laughs> มันเป็นรูปหูเขาเฉยๆนี่เป็นอย่างนี้แล้วแต่ก็ขยับได้เหมือนกระซอบปกติอ่า
เอ้ย เหมือน soft ปกติทั่วไปเลยผมบอกเลยว่า soft แบบนี้อาจจะดูดีกว่าเดี๋ยวผมให้เปรียบเทียบกับ
เออ
soft ตัวละ250หรือตัวละ300บาทนะครับไม่ได้แตกต่างจาก soft ปกติเลย soft ปกติอาจจะราคา250 ถึง300แต่ว่าอันนี้คือได้ทั้งตัวนี้
เออ สองอัน
แล้วก็ได้นี้ด้วยที่แปลงร่างด้วย
คุ้ม คุ้ม
คุณไม่ต้องแบบเฮ้ยได้อุลตร้าแมน X เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยที่แปลงร่างไม่มี
เออ
ทำยังไง
เออ
เรามีแพ็คคู่
โอ้โห
ให้สำหรับคนได้จับจองกัน
แล้วมันสวยทุกอัน
เอาไปเล่นขยับตัวก็ได้ไปต่อสู้กับปีศาจก็ได้เอามาตั้งโชว์แบบนี้ก็ได้
อ่า ครับผม เออ
อุลตร้าเอ็นที่เซตอุลตร้าแมน X โกโมราอาร์เมอร์นะครับจากราคาปกติเป็นพันแน่นอนนะครับแต่ว่าอันนี้ลดราคาเหลือ 850 บาทเท่านั้น
โอ้โหคุณคิดดูว่าได้สองอันนี้นะฮะแล้วก็นี่ฮะรูปทรงสวยงามขยับได้ลงสี
คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน
โอ้โหครับผม
นะครับอ่ะตัวต่อมาคุณแจ๊นะ เราพูดถึง Ultraman ไปเยอะแล้ว
อ่าครับ
ขอพูดถึงปีศาจหรือสัตว์ประหลาดหน่อย
อ่าฮะ
และสัตว์ประหลาดที่คนรู้จักค่อนข้างจะทั่วโลกต้องย้ำเลยนะครับว่าทั่วโลกรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือตัวของ
คือ ใช่
Red King
ครับ
ตัวนี้นี่เองนะครับและ
อืม
Red King ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็น action figure ที่สามารถขยับส่วนได้ปกติเนี่ยสัตว์ประหลาดที่สามารถขยับส่วนได้เนี่ยก็จะเป็นพวก
โอ้โห
soft หรือไม่ก็เป็น
ใช่
soft ตัวใหญ่เอาจริงๆมันดูง่ายไปหน่อย
ใช่
แต่ว่าอันนี้คือสามารถขยับและต่อสู้กับ
อ่าครับ
Ultraman action figure ได้
อ่าครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอันนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะครับพรับแบบนี้เป็นกระดาษแบบนี้พี่เอาจริงนะอันนี้เป็นพื้นหลังของ Ultraman เป็นฉากหลังของ Ultraman กับปีศาจได้เลยนะ
ใช่ครับใช่
มีแสงอะไรแบบนี้ Ultraman
เออ
โผล่มา
โอ้โห
แปลงร่าง โผล่มาแบบนี้
เออฮะ
เอายิงโคตรเท่
เออ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ Red King กันนะครับฟับฟับฟับนี่นะฮะมาแล้วครับ Red King ของเรานั่นเอง ได้มาแล้วครับอาจจะลำบากหน่อยแต่ว่าก็โอเค
ครับ
นะครับตอนนี้นะครับมันต้องแยกหางออกมานะครับเพราะว่ามันหางมันยาวเกินไป
อืมครับ
และวิธีการเอาหางเสียบนี่ค่อนข้างง่ายก็เสียบไปดื้อๆเลย
อย่างนี้เลยเหรอ่ะแล้วก็บิดอย่างนี้
แล้ว ก็บิดแบบนี้เรียบร้อยไม่ต้องใช้ความร้อน
อ่า อ่าครับผม
นะครับมาแล้วโกโมรา
โอ้เดี๋ยวให้ดูฮะ นี่ฮะ เป็นยังไง
นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูเต็มๆฮะ
อ่ะขยับนี่ขยับมีส่วนไหนบ้าง
นี่ฮะสามารถขยับได้หลายส่วนมากเลยซึ่งไอตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าขยับได้เยอะมากๆอ่ะคอสามารถขยับได้
อ่าดูดิ อ่าครับผม
แขนสามารถขยับได้และก็มือก็สามารถหมุนได้ด้วย
มีมือด้วยนะ เออ
นึกว่าหุ่นยนต์เล็กคิง
เออ
ขาก็สามารถขยับได้แถมหางนี่ควงสว่านได้ด้วย
ครับผม มีสองด้านอ่ะ
มีสองด้านควงสว่านได้ด้วยซึ่งสามารถขยับได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายจุดกันเลยทีเดียว
เออโอ้โห ผมว่ารูปทรงเนี่ยเขาลงสีมาเต็มมากแล้วก็การขยับเนี่ยผมว่าคุ้มมากเลยนะดูดิแม่งขยับอย่างเงี้ยแล้วมันเล่นอย่างเงี้ยดูดิ
เขาบอกความสูงของตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสูงกว่า
เออทำไมฮะ
soft ทั่วไป
ใช่ฮะ
สูงทั้งหมด 15.5 เซนติเมตร
โอ้ถือว่าสูงมาก
ใช่สูงมากแล้วก็สามารถขยับได้ทั้งหมด
อืม
9 จุดด้วยกัน
โอ้โหครับผม
นะครับสีสันเอาจริงนะถ้าเกิดเป็น action figure เนี่ยสีสันผมไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเพราะสีสันออกมาได้เนียนตา
เออ ใช่ใช่ เออ
สมจริงสามารถขยับสู้กับ action figure Ultraman ได้หลากหลายตัว
ใช่
และตัวใหญ่สมชื่อไม่ใช่แบบเป็น
ใช่
soft ตัวเล็ก Ultraman ตัวใหญ่กว่าไม่ใช่
โอ้โห
อันนี้คือตัวใหญ่กว่า Ultraman อย่างแน่นอนหรือว่าไปสู้กับ
ใช่ฮะ
soft Ultraman ก็ไม่น่าเกลียด
ใช่ฮะ
นะครับซึ่งราคาตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าน่ารักอีกเช่นเคย
อะไรอ่ะ
นะครับจากราคาปกติเนี่ยเป็นพันนะ
เออ
เพราะว่าสัตว์ประหลาดจะหายากกว่า Ultraman เพราะทำมาโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยลดเหลือ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
950 บาทเท่านั้นไม่ถึงพัน
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ครับผม
นะครับจุดขยับเนี่ยผมบอกเลยว่าน่ารักมากๆ
จุดขยับคุ้มแล้วเอาไปเล่นกับ action figure Ultraman ตัวอื่นได้สบายสบาย
เฮ้ยคุณต้องรีบซื้อนะแล้วยิ่งมีโปรโมชั่นแถมผ้าคลุมแบบนี้ด้วยไม่ซื้อได้ยังไง
เออฮะ เออ เออ
950 บาทเท่านั้นเจ้าเรคิง
สวยอย่างนี้
โอ้ซื้อผมไปเลยที่บ้านด้วยทุกคนผมอยากไปอยู่บ้านพวกคุณด้วย
โอ้โห
ให้ผมไปอยู่ด้วย <laughs> ต่อไปนะครับเป็น action figure อุลตร้าแมนแจ็ค Brother Metal Set
อ่าครับผม
นะครับ ตัวนี้นะครับก็นะครับเป็นพี่น้องอุลตร้าที่อยู่ในยุคแรกๆ
อ่าครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะแถมผ้าคลุมมาด้วย
เออฮะ
อุลตร้าแมนแจ็คส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรีวิวอุลตร้าแมนเซเว่นอาทาโร่อย่างเงี้ยที่ดังๆแต่ว่านี้เป็นครั้งแรกที่เราอาจจะรีวิวอุลตร้าแมนแจ็ค
เออ เออ ใช่ครับผม
นะครับผมขออนุญาตแกะนะครับเอาดูด้านหลังครับ
เออดูร่างก่อน
ตามเซตนี้เลยเดี๋ยวที่จริงผมอยากให้คุณแจ๊คเอาเซต
ใช่
มาเรียงกันจังเลยนะที่จริงก็มีใช่ไหม
โอ้โหครับผม ครับ
แต่ว่าวันนี้ขอเป็นอุลตร้าแมนแจ็คก่อน
อ่าครับ
นะครับอ่ะคุณแจ็คแกะก่อนฮะนี่ฮะแกะออกมาปรับนี่ฮะเป็นโลโก้ลำแสงมาแบบนี้
เออฮะ
นะครับและอันนี้นะฮะผมขออนุญาตแกะนะครับคล้ายๆกับเรดคิง ซึ่งอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยเขาจะมีอาวุธของเขาด้วยตอนที่เขาเนี่ยสูญเสียพลังชีวิตไป
เออ อ่าครับผม
และเขาน่าจะได้จากอุลตร้าเซเว่นใช่ไหม
ใช่ที่เขาได้bracelet ขึ้นมา
เบสเสร็จมาเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้มาอย่างนี้เลย
ใช่ และไอ้ bracelet เนี่ยมันสามารถแบบแปลงเป็นอาวุธได้แล้วก็เนี่ยเป็นอุลตร้าแลนด์ได้
ใช่ก็คือเป็นหอกมาแทงสัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้นะครับอ่ะ
เออ ใช่ครับ
พี่น้องอุลตร้ามาแล้ว พี่น้องอุลตร้าแมนแจ็ค
โอ้ได้ข่าวว่าอุลตร้าแมนแจ็คนี่คือเด็กเส้นพวกเราด้วย
คือชอบมาก
เออโกฮิเดกิ
ใช่ครับความสูงเนี่ยเท่ากับตัวเมื่อกี้เลย
อะไรฮะ
15.5 เซน
อ่าก็บอกเลยว่ามันสามารถเล่นด้วยกันได้ไงเออ
เล่นด้วยกันได้และก็มีจุดขยับทั้งหมด18จุดด้วยกัน
โอ้ยเยอะมาก
เยอะมากแล้วก็เอาจริงนะรูปร่างสีอะไรเงี้ยผมไม่เป็นห่วงอยู่แล้ว action figure ทำสีได้เนียนตาเหลือเกินนะครับและรอบนี้ได้ข่าวว่าแถมผ้าคลุมมาด้วย
อืม เออครับผม โอ้โห
เฮ้ยเขาเป็นรุ่นพี่ที่มียศถาบรรดาศักดิ์แบบนี้ต้องใส่ผ้าคลุม
อืม ใช่ฮะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าไอ้18จุดนี้ขยับตรงไหนบ้างอ่ะคุณจะขยับไปด้วยหน่อยฮะ
อ่ะยังไง ก็เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะขยับเนี่ยมีหัวนะฮะแล้วก็แขนเนี่ยมันมีข้อเยอะมากเห็นไหมผมขยับให้ดูเห็นไหมแขนนะข้อเยอะมากๆเลยทีเดียวสองข้างก็เยอะแล้วขาอีกขากันเนี่ยข้อต่อข้อเข่าอย่างเงี้ยดูนะฮะเป็นเบ้าเป็นเบ้าเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหมคุณเห็นไหม เนี่ยมันสามารถ action ได้ต่อสู้ได้จริงๆแล้วลงสีมาขนาดนี้คุณดูสวยปะล่ะ
โคตรจะสวยเลย
เออเนี่ยผมขยับเล่นให้ดูเนี่ยอ่ะหลายท่าแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากอ่ะ
สุดยอดจริงๆครับ
เดี๋ยวผมถือเนี่ยอุลตร้าแลนด์ให้อ่ะ
อันนี้คือในเรื่องเลยนะตามในเรื่องเป๊ะๆเลย
ในเรื่อง เนี่ยมันก็ถือได้เห็นไหมนี่เป็นไงแล้วมันเป็นท่าแบบนี้ด้วยเห็นไหมเขาชอบถือท่าแบบเนี้ยเออเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ครับผม พอแบบว่าเขาเนี่ยมียศถาบรรดาศักดิ์เขาต้องใส่ผ้าคลุมแล้ว
แล้วใส่ง่ายนะพระคุมปิ๊บเรียบร้อยเลยใส่ง่ายเลย
โอ้โหยแค่นี้เองเหรอ
ล็อกคอแค่นี้เลย
เฮ้ย
ง่ายมากๆนี่ฮะสวยงามจริงๆสง่าผ่าเผยแน่นอน
โอ้โห เป็นไงสง่านะดูฮะดูฮะ อ่าครับผม
นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนแจ็คสวยอย่างนี้เอาเล็กคิงมาดูดิเอาเล็กคิง
อ่าแล้ว
มาโชว์สิ
เล็กคิงอ่ะ
ดูนะ
อ่านี่นี่อ่ะ
เนี่ย
อ่ะเป็นไง
ดูความสูงก็เท่ากัน
อ่าใช่
นะถ้าเกิดสู้กันไม่น่าเกลียดนะ
ไม่น่าเกลียดนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปอยู่ด้วยกันดีกว่าซึ่งราคาอุลตร้าแมนแจ็คตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยอาจจะแตกต่างจากเรดคิงนิดนึง
อ้าวทำไมอ่ะ
ซึ่งมันถูกกว่า
จริงเหรอ
จากราคาปกติ 1,450 บาทแต่ว่าคิดขายลดเหลือ910 บาทเท่านั้น
โอ้โหหลักร้อย
910 บาทจากเล็กคิงเมื่อกี้950
โอ้
บาท
ใช่
นะครับผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนเนี่ยเอาจริงราคาจะดี
ดีมากดีมาก
ยิ่งเก็บนานๆยิ่งราคาแรงยิ่งแรถ้าเกิดว่าเราโตขึ้นเราคิดเป็นวิเคราะห์นะ
ใช่ อืม
ยิ่งเก็บ
โอ้โห
ยิ่งแร
อ่าครับ
นะครับ ตัวต่อมาคุณแจ๊คครับ
อะไรฮะ
นี่ฮะเป็นอุลตร้าแมน Type B
โอ้โห
นะครับเป็น soft ผมขออนุญาตแกะนะครับเพื่อให้มันดูรายละเอียดตรงนี้ให้มากขึ้น
อือหือ
โอ้โหคุณแจ๊คครับ นี่ฮะ soft ตัวนี้นะครับสวยงามแล้วยิ่ง Type B ผมบอกเลยว่าหน้าอุลตร้าแมนเนี่ย Type A เนี่ยหน้าตาจะบุบๆหน่อย
ทำไม อ่าครับผม
ซึ่งอันนั้นหายาก
อ่าใช่
นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย Type B นะครับหน้าตาก็จะดูหลอมเนียนขึ้น
อ่าใช่
นะครับแต่ว่าตัวเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีกล้ามสักเท่าไหร่
อ่าใช่ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าหายากพอสมควรเพราะตอนปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็น
ใช่ครับ
Type C
ใช่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นไทซีกัน
เพราะ Type C จากกล้ามจะใหญ่
ใช่ครับผม
นะครับแต่ว่า Type B เนี่ยหน้าเนียนแต่ว่ามันก็จะมีรอยบุบหน่อยนะ
เออฮะ
ถ้าเกิดคุณสังเกตใกล้ๆนะก็จะมีรอยบุบตรงเนี้ย
อ่าครับผม อ่าฮะ
หน้ามันจะเรียวหน่อย
อ่าครับ
ผมชอบอุลตร้าแมนหน้า Type B นะ
เออฮะ
มันดูแบบเฮ้ยไม่ดำจนเกินไปไม่หมองจนเกินไปมันดูสง่า
อืม อ่าครับผม
ผ่าเผย
อ่าฮะ
นี่แหละนักรบอุลตร้ารุ่นแรกต้องแบบนี้
โอ้โหแล้ว soft ยังไงมันขยับได้ยังไงเนี่ย
soft เนี่ยเหมือนเดิมขยับแขนได้หมุนตัวได้
อ๋อครับ
ตามนี้เลยทุกคนฮะ
ตาม step ของ soft แล้วอันนี้เป็นอุลตร้าแมนไฮยาตะก็
ใช่
ดีไอสีก็ลงประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคสวยมาก
โอเคสวยมากแล้วคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เรามาดูนะ
เออฮะ
น้ำตาไหล
ใช่
เฮ้ยเอาจริงผมจับแล้วผมอยากจะซื้อให้ทุกคนเลยอ่ะเอาจริงนะมันสวยจริงๆ
โอ้โห อ่าครับผม
ผมบอกเลยว่านี่ผมไม่ได้อวยนะ
อืม
มันสวยงามมากๆราคานี่ก็แค่250
ใช่ฮะ
บาทเอง
โอ้โห
คุณแจ๊คครับ
ราคาดีมากอ่ะ
ราคาดีเหลือเกินนะครับอยากให้ทุกคนไปจับจอง
อุลตร้าแมนรุ่นแรกโอ้โห
รุ่นแรก คือว่าง่ายถ้าเกิดจะเก็บอะไรที่เป็นชิ้นแรกเกี่ยวกับอุลตร้าแมนเนี่ย
อืม
แนะนำเลย
ต้องอุลตร้าแมนรุ่นแรก
เพราะหลายคนหรือทุกคนเนี่ยก็รู้จักอุลตร้าแมนรุ่นแรกหรืออุลตร้าแมนไฮยาตะนะครับ250
เออ ใช่
บาทเท่านั้น
โอ้โห
นะครับตัวต่อมาคุณแจ๊คครับ
อะไรฮะ
น่าจะเป็นคู่ปรับกับอุลตร้าแมนเลยก็ว่าได้โผล่มาตอนช่วงแรกๆก็คือชาวดาวบาตัน
ใช่ฮะ เออ บาตัน
บาตันเนี่ยเขาบอกเป็นตัวของปีศาจปู
ปีศาจปูอะไร เป็นปีศาจไอ้แมลงจักจั่นเพราะว่าตอนออกมามันจะมีเสียงจิ๊ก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 อะไรสักอย่างเนี่ย
หลายคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเป็นปูหรือเปล่าเพราะมันมีก้ามแบบนี้เป็นจักรจันทร์นะครับดูรูปปากปากไม่ใช่ปูเลย
เออ เออครับผม ครับผม เออครับผม
ถ้าเกิดคุณสังเกตใกล้ๆนะผมจะให้กล้องซูมนะครับว่าปากอ่ะมันไม่ใช่ปูเลย
เออ ไม่แต่กล้ามอะแต่กล้ามทำไมเขาต้องออกแบบอย่างเงี้ยให้มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็อยากให้มันหนีบอะไรทุกอย่าง
เออแล้วหัวยังเป็นแบะอย่างนี้ด้วยนะ เฮ้ยมันจะไม่คิดเป็นปูได้ไงวะ
เขาจักรจันทร์ไงเอาจักรจันทร์ก็จักรจันทร์อ่ะบาตันรุ่นแรกเนี่ยก็จะสีโทนครึ้มๆอย่างนี้แหละ
เออ อันนี้รุ่นอะไรรุ่นสอง
รุ่น2ก็ในธีมของ Ultraman
อ่าครับผม
ใน Ultraman ภาคไฮยาตะก็โผล่มาอีกนะครับมันโผล่มา2รอบนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีหลายเผ่าพันธุ์หลายพรรคพวกแล้วก็จะมีแบบวิวัฒนาการของมันไปเรื่อยๆ
ครับผม โอ้โหใช่ อ่าครับ เออฮะ
สวยงาม
ใช่ฮะ
นะครับเปรียบเทียบกับ Ultraman ไฮยาตะเมื่อกี้หน่อยฮะ
อ่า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 ลองมาเปรียบเทียบกันคู่ปรับกันอ่ะ
คู่ปรับมาเปรียบเทียบกัน คุณครับซื้อแค่2อันนี้
เออ
ไปตั้งโชว์ สวยงามมากๆนะครับสวยจริง
ใช่ใช่ ตึ๊ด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 
ๆตึ๊ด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 เฮ้ยตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหโอ้โห
จ้า ตึ๊ดตึ๊
โอ้โหโอ้
ด ตึ๊ดตึ๊
โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยไอ้กูทำมั่งเลย
ด อ๋อ
เน่าเซ็ตของบาตันรุ่นที่2ครับราคาเนี่ย290 บาท
เออ
คือแพงกว่า Ultraman ตัวนี้
เอาล่ะนิดเดียวนิดเดียว
นะครับ 40 บาทเอง
นิดเดียวนิดเดียว
นะครับก็สามารถหาจับจองได้ที่คิดขายได้กัน
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะหมดไปแล้วกับ Ultraman ยุคโชวะ
ครับผม
หลายคนบอกพี่อะไรก็ยุคโชวะตลอดขอยุค new gen หน่อยได้ไหม เราจัดให้แต่ว่าเป็น พิเศษมากนะครับอ่ะคุณแจ๊คครับก็คืออะไร
กันนี่ฮะ Ultraman เซีย
Ultraman เซตนะครับแต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ร่างธรรมดาเปล่าๆแต่ว่าเขาถือนี่เลยเบเรียลร็อก
อ่ะทำไมอ่ะ เออ โอ้โห
เบเรียลล็อกนี้ฮะตามจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นร่างเบเรียลใช่ไหม
เดลต้าไร้คอ
เดลต้าไร้คอทุกคนครับแต่ว่าอันนี้นะฮะถือเฮ้ยมันพิเศษมากๆเฮ้ยซอทำแบบนี้นะปกติถ้าเกิดใช้ไอ้ตัวนี้เบเรียลล็อกเนี่ยมันจะเป็นเดลต้าไร้คอไปแล้ว
อ่าครับผม เออ อ่าครับผม
แต่ว่าอันนี้เป็นร่างธรรมดาร่าง origin ธรรมดาร่างแรกธรรมดาเลย
โอ้โห ครับผม
ถือเบเรียลล็อก
โอ้โหครับ
กำลังคุมอยู่เฮ้ยเบเรียลอย่าทำแบบนี้สิโอ้ยฉันจะฆ่ามันเบเรียล อย่าทำแบบนี้โอ้ยเอ้ยเนี่ยเฮ้ยมันได้นะ
เออมันได้จริงว่ะ
มันสนุกนะเอาจริงนะพากกันอยู่เล่นกันอยู่แค่นี้
โอ้โหย เออใช่
เล่นคนเดียวก็มัน
ครับผม
นะครับสำหรับตัวของ Ultraman แซตัวนี้นะครับ
จุดขยับก็เหมือนเดิมนะแล้วดูรายละเอียดสีไงเห็นนะ สวยงามเหมือนเดิมเลยฮะทุกคนนะ
ซอฟของคิดในขายดี
ใช่ฮะ
เอาจริงดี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 
เออฮะ
งามมาเลย
เออ เออ
นะครับผมชอบมากรักมากๆเลย
แล้วมันยังไงของไอ้ตัวนี้เนี่ย
ไอตัวนี้นะฮะตัวละ ไอตัวนี้นะครับจากเดิมนะครับตัวละ450 บาท
ครับผม
เฮ้ย มันเท่ากับบาตันเมื่อกี้เลย
เออฮะ
290 บาทแถมเบเรียลล็อกไปเลย
อ๋อ
นะครับโอ้โหตามนี้เลยคุณจานะ
เพราะเขามีเบเรียลล็อกเพิ่มขึ้นนะมันก็เลยต้องนิดหน่อยแล้วก็ลงสีมาครบหมดเลยอ่านะฮะประมาณนี้แล้วกัน
โอ้ พิเศษกว่านั้น
อะไรฮะ
ถ้าเกิดว่าใครซื้อ Kit and Kai หรือว่า Ultra Soft Figure Series เนี่ยราคาใดก็ได้ครบ3ชิ้นเนี่ยในหมวดของ Ultra Soft เนี่ย
เออ
มันจะแถมอะไรคุณแจ๊คครับ
นี่ฮะผ้าคลุมแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเดี๋ยวรีวิวเลย เดี๋ยวเอามาดูเลยว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันสามารถใส่กับ soft อะไรก็ได้ทุกคนครับ
ใช่ครับผม อ่ะ
ให้ดูแล้วกันว่ามันใส่ soft อะไรก็ได้เอ้า
ให้มันเข้ากันอ่ะ
Ultraman Z
เฮ้ยจึ๊บ เป็นยังไง
เป็นยังไง
เฮ้ยแล้วมันเข้ากับแซดเลยว่ะ
มันเข้ากันมากเพราะว่าสีฟ้าเหมือนกันเดี๋ยวหลายคนบอกเฮ้ยพี่แล้วตัวอื่นใส่ไม่ได้เหรอเอาตัวอื่นมาใส่บ้างเลยลองดู
ครับผม เราเอา Ultraman มาใส่ New Gen ไหม
นิ้วใจใส่ Ultraman ลองดูนะ
ใส่ได้ป่ะ
ใส่ได้ใส่ได้ เห็นนะ เห็นไง ใส่ได้
แล้วซีโร่อ่ะซีโร่อ่ะซีโร่ใส่ได้ป่ะ
โอ้ยซีโร่ก็ใส่ได้เอานี้ Ultraman ใส่ได้นะ
ครับผม
ทุกคนเห็นไหมว่าไม่เขิน
เออ
ไม่เขินเลยใส่ไปไม่เขินเลย
เออครับผม
สวยจริงๆว่ะเอาจริงนะซีโร่ใส่บ้าง
เออ ซีโร่ใส่ได้อ่ะ
ลองดูซิว่าซีโร่จะใส่แล้วมันเท่ไหม
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
อันนี้ก็เท่
เฮ้ยซีโร่เท่อยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
และอันนี้นะเป็นของแถมนะทุกคน
เฮ้ย เออ
ถ้าเกิดว่าซื้อครบ3ชิ้นเนี่ยก็จะได้ผ้าคลุมแถมไปเลย1ชิ้น
เออครับผม
นะครับ เกี่ยวกับพวกเราเนี่ยแถมไปเลย1ชิ้น
โอ้โหครับ
นะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่าที่ทั้งหมดทั้งมวลที่เรามารีวิวแบบนี้เนี่ย
เออครับผม
เราซื้อจากเว็บไซต์ของ Kit and ขาย
เอาเหรอ
ทุกคนครับหรือว่าไม่ก็ถ้าเกิดว่ามี คุณมีไลน์อย่างเงี้ย
เออครับผม
ก็ไลน์ช้อปปิ้งก็มี
ใช่
TikTok Shop ก็มีหรือไม่ก็
ครับผม
Shopee Lazada นะครับแล้วก็สามารถใช้โค้ดลดในแอปได้ด้วยสำหรับ
โอ้โห ก็
Shopee และ Lazada
ช่องทางของที่ซื้อคิดแอนขายบอกเลยว่าหลากหลาย จะไปซื้อที่ห้างก็ได้เว็บไซต์ก็มีแล้วก็ช่องทางช้อปปิ้งออนไลน์มีครบหมดแล้ว
ใช่ครับ หลายคนบอกพี่เฮ้ยผมไม่กล้าซื้อออนไลน์เลยตามห้างก็มีไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์เซ็นทรัลโรบินสันและสยามทาคาชิมายะ
เออ ครับผม
มีหมดเลย
โอ้โห
นะครับผมบอกเลยว่าเฮ้ยจะมีข้ออ้างว่าเฮ้ยพี่ผมหาซื้อไม่ได้ตอนนี้มันมีทุกช่องทางกันแล้วนะครับ
อืม ใช่ฮะ อย่าลืมไปซื้อด้วยแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะที่เรารีวิวเนี่ยก็คือแบบว่ามันสุดยอดทั้งหมด
เออ
มันดูดีทั้งหมด
เออ
เอาไปเล่นนี่คือคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนฮะช่องทางจัดจำหน่ายก็บอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วถาเกิดทุกคนนะชอบคลิปที่เรามารีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กันให้เยอะๆด้วยหลังๆเนี่ยไม่ค่อยกดไลค์ไม่ค่อยเม้นต์กันมาเลย
ครับ เออ้ เออคอมเมนต์อยู่นะ
แบบอยากเม้นให้เม้นเยอะๆเออ
อ๋ออยากให้มันเยอะอยากจะดู feedback ว่าเฮ้ยชอบกันหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยลองดูซิว่าเฮ้ยอยากได้กันหรือเปล่าแล้วอาจจะมีกิจกรรม
ใช่ใช่ครับผม
เออ
แล้วดูเรารีวิวไปเนี่ยเรามีแบบว่าพากย์เสียงหุ่นตัวละครเนี่ยฮะฮ่าฮ่าฮ่าทุกตัว
<laughs> เฮ้ยเมื่อก่อนก็พังเปิดมาว้า
เออ
ข่าวมาแล้ว
อ่า คิดดูเลยทุกคนนะเราตั้งใจกันจริงๆอยากให้
<laughs> เออ
ทุกคนเนี่ยดูรีวิวดูคลิปรีวิวที่มีความสนุกสนาน
โอ้โห
นะฮะอ่ะ วันนี้ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ
ครับผม โอ้เยอะมากแล้วก็สวยมากฮะ
ครับ ครับผม
เออ
ครับผม
เอาจริงนะ
ครับผม
ไปบอกญาติพี่น้องให้ไปซื้อได้หมดเลยนะคุณมอนะ
ครับผม
ครับอะไร แล้วเรามาเรียนแบบคุณแจ๊สไม่ได้เรานิสัยซาม เราจะมาเรียนแบบคุณแจ๊สอะ
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรครับผม
แต่ซีโร่มันเข้ากันดีอะ
อ๋อ